ผู้ชมครับวันนี้นะครับผมก็นัดพี่จุวิชยุทธของเราพิธีกรคู่ขวัญผมนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะไปชิมอาหารสุดซอยในคลองบางหลวงก่อนแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เขาขายหรือเปล่านะฮะต้องรีบไปดูก่อนเดี๋ยวกลัวไม่ได้ทานแล้วครับ เออคุณผู้ชมครับ จริงๆผมก็มาบ่อยนะคุณผู้ชมแต่ว่าร้านนี้ <laughs> ไม่เคยเจอแกเลยนะ พี่ครับ ที่นี่ขายอะไรครับพี่
ก๋วยเตี๋ยวหมูครับผม
ก๋วยเตี๋ยวหมู หมูเลยนะฮะ เอาเส้นใหญ่เอาเส้นใหญ่
เส้นใหญ่น้ำต้มยำหรือว่าน้ำใส
น้ำ น้ำใสดิพี่ เอาที่หนึ่งครับพี่
ได้ครับ
โอ้โห มาแล้วนะฮะเป็นบุญวาสนาของผมมากเลยนะครับที่ไม่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับร้านนี้เนี่ย เขาชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อยเพราะว่าได้ <laughs> ชื่อเสียงเรียงนามนะฮะจากลูกค้าประจำที่มาทานอาหารที่ร้านนี้เนี่ยแล้วมาทีไรก็ร้านปิดร้านปิดเพราะพี่แกมีภารกิจเยอะครับแต่ว่าเรื่องของเรื่องนะฮะร้านนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบเส้นนะอร่อยจริงๆเพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสทั้งน้ำข้นที่พี่เขาทำแล้วแบบอร่อยจริงๆอันนี้ต้องมาชิมด้วยตัวของคุณผู้ชมเองนะครับที่นี่นะฮะตลาดคลองบางหลวงตรงนี้ครับ
เป็นยังไงเนาะแหมลาบปากจริงๆสวัสดีครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับวันนี้ผมมาอยู่ที่บริเวณริมคลองบางหลวงนะครับนัดเจ้ากู๊ดเขาไว้นะฮะแม้นี่ก็ไม่มาสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นท้องก็เริ่มร้องนะฮะก็เลยต้องมาที่ร้านป้าเล็กที่ริมคลองบางหลวงนะครับร้านนี้นะครับเข้ามาไม่ยากเลยนะครับสุดซอยของจรัญสนิทวงศ์ซอยสามนะครับเข้ามานะครับประมาณ แปดถึงเก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองคุณจะเจอกับร้านป้าเล็กทันทีก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับซึ่งทำไมถึงต้องเป็นก๋วยจั๊บคุณผู้ชมทราบไหมครับจั๊บนั้นแปลว่าสิบนะครับซึ่งแน่นอนละครับของทุกชนิดจะต้องมีสิบอย่างอยู่ในชามเดียวกันก็เลยกลายเป็นก๋วยจั๊บนั่นเองนี่ง่ายๆนะฮะทริคง่ายๆในการสั่งก๋วยจั๊บนะฮะของอร่อยทั้งนั้นเลยหลายคนชื่นชอบผมก็เลยต้อง ขอก๋วยจั๊บสักชามหนึ่งนะฮะใส่สิบเอ็ดอย่างได้ไหม ก็สิบเอ็ดอย่างเลยโอ้ใจดีนะโอ้ย
เอ้ยอิ่มมากครับคุณผู้ชมอร่อยมากพี่ครับเท่าไหร่ครับพี่
เดี๋ยวสามสิบบาทเอ้ยหนึ่งขวดสิบบาทครับผม
ครับ
เดี๋ยวสี่สิบบาท
อืม โอ้ยอร่อยอิ่มด้วยแต่ว่าที่ที่ผมจะต้องไปทานนะฮะมีเยอะมากเลยคุณผู้ชมแต่ว่าจะมันและอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เช้านี้ลาบปาก ไม่อยากจะเชื่อเลย คุณผู้ชมครับทราบไหมครับว่าบริเวณแถวนี้นะครับเดิมทีเนี่ยถือว่าเป็นย่านในยุคของสมัยรัชกาลที่ห้าบ้านเรือนแถวนี้ก็จะเป็นของขุนนางในรัชกาลที่ห้าโดยตรงเลยนะครับแต่ปัจจุบันก็ได้ถูกกลายและแปลสภาพมาจนเป็นบ้านเรือนของประชาชนโดยทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นของกินของทานแถวนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับเป็นของกินที่เรียกว่ายุคดั้งเดิมเลยทีเดียวนะฮะจวบจนปัจจุบันนี้เขาก็ แทบจะเรียกได้ว่าไม่ฝีมือไม่ตกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเวียนมาทางนี้ก็ต้องมาชิมมาทานกันให้ได้เลยครับ
เอ้ยผมนัดพี่จูไม่รู้มาหรือยังเนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาด้วย เดี๋ยวตะโกนเรียกก่อนนะพี่จู พี่จู อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย พี่จู หาว่าเราบ้าตะโกนเรียกคนเดียวไม่ไปไหนช้าจริงๆเลยเนี่ยช้าตลอดคุณยายครับ น่าทานมากเลยข้าวเหนียวมะม่วงเอาข้าวเหนียวมะม่วง ที่นะครับคุณยายครับพี่จู
ตะโกนทำไมโค้ชดูนี่โอ
อ้าว อยู่นี่เหรอ
้
โถเรียกตั้งนาน
โอ้ยมันเสียบรรยากาศการกินก๋วยจั๊บทำไม เอาซะหน่อยไหมเอาซะหน่อยไหม
ผมก็ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งไปกินมาก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อยพี่
กินอะไรมา ลักษณะไม่ได้กินแน่ในร้านชื่อร้านเนี่ยบ่งบอก
หยุดบ่อยจริงๆบารมีวาสนาผมมากพี่ได้เปิดได้ได้ทานเนี่ย
ได้กินหรือเปล่าล่ะ อ๋อเรียกว่ากินมาแล้ว
อร่อย มาแล้วอร่อยมากของผมนี่อยู่เขตภาษีเจริญ
ภาษีเจริญโอ้เอ้ยเป็นเขตที่ดีนะบางกอกใหญ่
แม่แล้วแล้วของพี่อ่ะ ไม่ไหวแล้วพี่
เอาเอาซะหน่อยไหมเอาซะหน่อยไหมไม่เอานะเอาข้าวเหนียวนะ
อิ่ม ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อย
นี่เหมือนเดิม ข้าวเหนียวมะม่วง นี่เป็นไง
โอ้ยมาเร็ว โอ้ย นี่ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะพี่
ถามแถวทั้งบางกอกใหญ่ใครไม่รู้จักร้านพี่บอยบอกเขาสั้นๆพี่บอยก็พอ
บอยก๋วยจั๊บ
อ่าบอยก๋วยจั๊บน้ำข้นที่นี่เลยเดินเข้ามาเลยโอ้โหอร่อยแบบนี้ต้องสั่งเพิ่มพี่บอย
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะฮะ
อะไรจะสั่งเพิ่มใช่ไหม
จะสั่งสิ
เดี๋ยวเรามีอร่อยสุดซอยมากกว่านี้อีกที่วัดจำปาพี่ชุมชนวัดจำปานี่อยู่แถวนี้เอง
แล้วเรียกว่าอร่อยกันข้ามเขตเลยนะ
แม่นแล้ว
โอ้โหแล้วแล้วไอ้นี่คือที่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันไม่ทันแล้วขอก่อนแล้วกัน
อืม อืม
ไม่ไหวแล้วโอ้โห
แย่งน้องเนาะ
ก็อร่อย แล้วคราวนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งย่านแห่งความอร่อยครับ ซึ่งที่นี่นะครับหลายคนชื่นชอบกันมากมายเลยทีเดียวนั่นก็คือถนนวังหลังครับ ที่แห่งนี้นะครับนอกจากจะมีร้านค้าที่ตั้งอยู่เรียงรายมากมายแล้วแล้วก็ยังมีเรื่องราวของความอร่อยที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดครับที่นี่นะครับมีของสารพันมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตลาดร้านรวงต่างๆนะครับร้านอาหารที่อร่อยที่หลายคนชื่นชอบแล้วก็แวะเวียนมาชิมกันอยู่อย่างเสมอนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับในช่วงกลางวันนะครับรับรองได้ว่าหาที่นั่งกันลำบากแน่ๆ และนี่ก็คือความสนุกสนานความเพลิดเพลินรวมถึงการอิ่มปากอิ่มท้องกันด้วยนะครับกับแถวถนนวังหลังนั่นเองครับ
โอ้ยพี่จูจะถึงแล้วเร็วเอ้าเฮ้ยพี่จูไปไหนเนี่ย
โอ้โห ไฟระบายออก
ไป อ
<laughs> เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
ืม ครับ
ก๋วยจั๊บเล่นไปซะ
อ่าก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อย ก๋วยจั๊บพี่บอย
แถมยังมาตามด้วยข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหนี่ถ้าไม่แวะเข้าทุ่งนี่ไม่ได้เลยนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงอีก
และอันดับต่อไปนี่ที่เขาได้ยินว่าจะให้นำขนมอร่อย
ผมบอก นี่ ตอนนี้นะเราอยู่บริเวณวัดจำปางอ
วัดแรกเนี่ยที่นี่นะก็ถือว่าร่มรื่น
อืม ใช่
แล้วก็เดินเข้ามานี่ร่มรื่นถือว่าเป็นทัศนทัศนียภาพนะเป็นวิถีชุมชนของคนไทย
ถูก อืม ครับ
นะแล้วก็เข้ามาเนี่ยแต่ว่าว่าแต่ว่ากูดอีกนานไหม
ของดีของอร่อยนะฮะบอกได้เลยว่าต้องเข้ามาในสุดซอยแบบนี้นะครับโอ้ยหอม
มีใครอยู่ไหม
ทางนี้พี่จุ
ทางนี้เหรอ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ นี่ไงพี่จุครับคุณผู้ชมนะฮะที่ผมบอกนะครับว่าเป็นเรียกว่าเป็นสุดซอยในเรื่องของขนมหวานที่อร่อยมากๆที่ชุมชนวัดจำปาที่นี่
อ๋อ
อืมและที่กำลังกวนสังขยาอยู่เนี่ยฮะก็คือพี่ตุ่มนั่นเองเป็นไงบ้างพี่ในพูดถึงชุมชนของเราก่อนในเรื่องของการทำอาหารเป็นขนมหวานไทยเนี่ยครับ
ที่นี่ก็คือแม่ทำก็เลยอนุรักษ์ต่อมาจากแม่อีกที
โอ้
ครับ
เรียกว่าง่ายๆทำมานานกี่ปีดีกว่าพี่อย่างนั้น
ทำมาเหรอพี่ทำมาสองปีได้แล้วค่ะ
เหรอฮะ
เพราะว่า เพิ่งพี่เพิ่งจะเริ่มทำนะ
ครับ
เพราะเมื่อก่อนช่วยแม่
อืมแต่ว่าเมื่อก่อนเป็นคุณแม่ทำ
ค่ะ
มีอะไรบ้างที่เป็นขนมไทยที่
ที่นี่ทำเหรอคะ
ที่ทำบ้างครับ
มีข้าวตู
ครับ
หยกมณีแล้วก็
อื ม
แล้วก็เปียกปูนแล้วก็ขนมชั้น ตะโก้
อืม
วุ้น
เอาละครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปอัดข้าวตูดีกว่าครับ นี่เขาจะมีแม่พิมพ์นะฮะเป็นตัว
โอ้หาทานยาก
ใช่
นี่
อ่า โอ้พี่ครับแล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรครับที่ทำอยู่เนี่ย
ขนมหยกมณีค่ะ
ขนมหยกมณีอะครับขนมหยกมณีคืออะไรครับ
ค่ะ คือสาคูแล้วก็มาใส่แป้งไอ้นี่ใส่แห้วใส่น้ำตาลใส่น้ำหน่อย
ครับ อืม
แล้วก็มากวน
กวนให้จน
จนมันเหนียวเนี่ย
เนื้อ เหนียวแบบนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ก็คือใช้ได้เลย
เนี่ย
อันนี้นี่ใช้ได้ยัง
ใช้ได้แล้วเนี่ย
เย็น
อ่ะโอเคงั้นก็เอา
เดี๋ยวก็คลุกมะพร้าว
คลุกมะพร้าวต่อ
ค่ะ
นี่ครับพี่จุครับ หยกมณีขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำมาคลุกกับมะพร้าวทึนทึกแล้วก็นำไปใส่กับแม่พิมพ์
โยกมณี
อันนี้เดิมเนี่ยอันนี้เป็นเป็นข้าวตู
ข้าวตูนี่นะฮะ
อบอยู่ในควันเทียนอันนี้อบเรียบร้อยแล้วนะครับ
อบอยู่ในความเทียนนี่
แต่ว่า
โหลนี่เหมือนโหลยาดองไงไม่รู้นะฮะ
ผมเป็นโหลมันเลย <laughs> กำลังจะพูดพอดีเลย
ไม่ไม่ ไม่ค่อยมี
พี่ลองชิมไหมแบบที่ที่เขาแบบอบควันเทียนเรียบร้อยแล้ว ชิมเลยพี่ ผมเชื่อเลยอร่อยมาก คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของขนมหวานเรียกได้ว่าเป็นขนมไทยในชุมชนจำปานั่นเองเรียกได้ว่าเห็นไหม
พอพอทำออกมาแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้รู้สึกอิ่มเอิบใจไหมครับนะฮะและที่สำคัญถ้าขายหมดได้ก็ยิ่งดีนะฮะนะฮะซึ่งราคาก็ไม่แพงเพราะฉะนั้นนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ่มแล้วก็พี่ๆทุกคนมากเลยนะครับที่
นะครับ อืม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาแนะนำแล้วก็ทำอาหารหวานอร่อยๆแบบนี้ชอบไหมคุณ
อืม ชอบมาก
นะ
อืม
เจ้าค่ะเอ้ยขายขนมอร่อยอร่อยมาไหมจ้า
เออ
แถวมา
โอ
อ้าว้มาแล้วนี่
ยมาแล้วโอ้ยนี่นี่นี่
เอาติดกล่อง
โอ้
โอ้ย
ยเจ๊หนมหวานเลยเนี่ยโอ้ทานบ่อย
ทานกันโอ้มามาเลยนี่นี่มาทานเลยนี่จ้านี่นะกล่องเราไม่แพงนะจ้าเอ
อ่า
นี่ฟรีนะคะ
อ เอ
เออเอออ่าเฮ้ยจ่ายตังค์ด้วยดิ
อ